同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ในหน้าประโยคของบทที่สามนะคะ ในหน้าประโยคของบทที่สาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะนะคะ ให้นักเรียนดูหัวเรื่องของเราในบทที่สามนะคะ หัวเรื่องของเราในบทที่สามนะคะ วอนะคะ วอนะคะ วอฉันนะคะ เย่า เย่าตัวนี้แปลว่าต้องนะคะ หรือต้องการนะคะ เกิ้ง เกิ้งแปลว่ายิ่งนะคะ ยิ่งกว่า หนูลี่นะคะ หนูลี่แปลว่าขยัน ดังนั้นประโยคนี้วอเย่าเกิ้งหนูลี่นะคะ ฉันต้องขยันยิ่งขึ้นนะคะ ฉันต้องขยันยิ่งขึ้นนะคะอามาดูประโยคที่หนึ่งนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะประโยคที่หนึ่งอย่าลืมขีดเส้นใต้คำศัพท์ที่อยู่ในบทเรียนของเรานะคะเอามาดูวอนะคะวอฉันนะผา ผาตัวนี้แปลว่าปีน ผากั้ว กั้วคำศัพท์บทที่สองของเรา กั้วแปลว่าผ่านหรือเคยวอผากั้ว อีแปลว่าหนึ่งวอผากั้วอีซื่อฉางเฉิง ฉางเฉิงแปลว่าอะไรคะ กำแพงเมืองจีน ดังนั้นประโยคนี้วอผากั้วอีซื่อฉางเฉิงทำไมคะ ฉันเคยปีนกำแพงเมืองจีนหนึ่งครั้ง พูดง่ายๆก็คือฉันเคยไปเที่ยวไปเดินอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งครั้ง ประโยคต่อมานะคะ ป้าปา ป้าปาคือใครนะคะ ป้าปาคือคุณพ่อ ป้าปาทำไมคะ ชันกวน ชันกวนแปลว่า เข้าร่วมเยี่ยมชม ป้าปาชันกวนกั้ว กั้วตัวนี้แปลว่าผ่านหรือเคย เหลี่ยงนะคะ เหลี่ยงตัวนี้แปลว่าสอง ป้าปาชันกวนกั้วเหลี่ยงซื่อเทียนอันเหมินทำไมคะ พ่อเคยเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ เอ่อ ขอโทษค่ะ พ่อเคยเยี่ยมชมพระราชวังเทียนอันเหมินสองครั้งนะคะ ประโยคที่สาม เสี่ยวหัวนะคะ เสี่ยวหัว เสี่ยวหัว ชันเจีย ชันเจียตัวนี้เข้าร่วม เสี่ยวหัวชันเจียกั้ว นะคะ กั้วแปลว่าผ่านหรือเคย เหินตัว เหินตัวแปลว่าอะไรคะ เยอะมาก เหินตัวซื่อนะคะ เหินตัวซื่อคือ หลายครั้งนะคะ เยอะมาก เหินตัวชื่ออะไร หลันฉิว หลันฉิวก็คือบาสเกตบอล ปี่ไส้ การแข่งขัน ดังนั้นหลันฉิวปี่ไส้ก็คือการแข่งขันบาสเกตบอล เสี่ยวหัวชันเจียกั้ว เหินตัวชื่อหลันฉิวปี่ไส้ทำไมคะ เสี่ยวหัวเคยเข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลหลายครั้งนะคะ นะคะ ประโยคต่อมา เจ้อ เจ้อแปลว่าอะไรคะ นะคะ เจ้อแปลว่านี่นี้ นะคะ เจ้อโฉ โซตัวนี้นะคะ เป็นคำลักษณะนาม แปลว่าบท นะคะ เจ้อโฉชื่อ ก็คือทำไมคะ กลอนบทนี้ ทำไมคะ นี่ นี่แปลว่าเธอ นะคะ จ้าย จ้ายตัวนี้แปลว่าอีก หรืออีกครั้ง จ้ายเป้ยอีเปี้ยน อีเปี้ยนก็คือหนึ่ง หนึ่งนะคะ อีก็คือหนึ่ง อีเปี้ยนหนึ่งรอบ ทำไมคะ เจ้อโฉชื่อหนีจ้ายเป้ยอีเปี้ยน ทำไมคะ กลอนบทนี้เธอท่องใหม่ อีกหนึ่งรอบนะคะ กลอนบทนี้เธอท่องใหม่อีกหนึ่งรอบ นะคะ ประโยคต่อมา หน้า หน้าแปลว่านั่น นั่น นู่น นะคะ นั่นนู่น หน้าเก้อ เก้อแปลว่าอัน เป็นลักษณะนาม หน้าเก้อกู้ชื่อ กู้ชื่อแปลว่านิทาน กู้ชื่อแปลว่านิทาน ดังนั้น หน้าเก้อกู้ชื่อ นิทานอัน นั้นได้ไหมคะ นิทานเรื่องนั้นทำไมคะ ทา ทาแปลว่าเขา นะคะ ทาอะไร นะคะ ทา ทาเจียง นะคะ เจียงตัวนี้แปลว่าพูด เจียงกั้ว กั้วแปลว่าผ่านหรือเคย ซัน ซันแปลว่าสามนะคะ那个故事他讲过三遍ทำไมคะ นิทานเรื่องนั้นเขาเคยพูดสามรอบแล้วนะคะ เขาเคยพูดสามรอบแล้วนะคะ ประโยคต่อมา เจ้อ เจ้อแปลว่านี่นี้ เจ้อปู้นะ ปู้ตัวนี้คำลักษณะนามนะคะ เจ้อปู้เตี้ยนชื่อจี้ก็คือทำไมคะ ละครโทรทัศน์เรื่องนี้ทำไมคะวอฉัน ขั้น ดู กัว ผ่าน เคย เรียง สอง ทำไมคะ เจ้อปู้เตี้ยนชื่อจี้วอขั้นกัวเหลียกเปี้ยน ทำไมคะ ละครโทรทัศน์เรื่องนี้ ฉันเคยดูสองรอบนะคะ ฉันเคยดูสองรอบ สามประโยคสุดท้ายของเรานะคะ ถ้า ทาแปลว่าเขา ทาเชียวเลอ เลอแปลว่าแล้ว ซัน สาม เสี่ย นะคะ เสี่ยตัวนี้แปลว่าลง หรือล่างนะคะ แต่ในที่นี้คือคำลักษณะนามนะคะ คำลักษณะนามจะแปลว่าทีนะคะ ถ้าแปลว่าคำลักษณะนามนะคะ จะแปลว่าที ดังนั้นเหมือนประตู ถ้าเชียวเลอซันเซียเหมือนทำไมคะ เขาเคาะประตูแล้วสามทีนะคะ ต่อมาถ้าเขา ถ้าเตียนนะคะ เตียนตัวนี้อยู่กับคำว่าโถนะคะ เตียนตัวนี้อยู่กับคำว่าโถนะคะ เตียนกับโถตัวนี้จะแปลว่าพยักหน้า ถ้าเตียนเลอนะคะ เลอแปลว่าแล้ว เหลี่ยง สอง เสี้ยนะคะ เสี้ยแปลว่าลงหรือล่างนะคะ หรือ หรือที่เราซื้อบอกถ้าเป็นลักษณะนามก็จะแปลว่าที ดังนั้นถ้าเตี่ยนเลอเหลี่ยงเซี่ยโถทำไมคะ เขาพยักหน้าสองทีนะ ต่อมาใครเอ่ย เสี่ยวอะไร เสี่ยวเฉียง นะคะเสี่ยวเฉียงไพ่ ไพ่แปลว่าเดาะหรือตี เลอ นะคะ เลอแปลว่าแล้ว จี นะคะ จีตัวนี้ เดี๋ยวซื้อลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ จีตัวนี้แปลว่า หลาย นะเพราะว่ามันไม่ใช่ประโยคคำถาม ถ้าแปลเป็นประโยคคำถาม ก็จะแปลว่า กี่นะคะ จีเซี่ยนะคะ เซี่ยตัวนี้นะคะ แปลว่าลงหรือล่าง ถ้าแปลลักษณะ ถ้าเป็นลักษณะนามก็จะแปลว่าที จีเซี่ยฉิว นะคะ ฉิวแปลว่าลูกบอล ดังนั้นประโยคนี้ประโยคนี้เสี่ยวเฉียงไพเลอจีเซี่ยฉิวทำไมคะ เสี่ยวเฉียงเดาะบอลหลายที นะคะหลังจากที่นักเรียนจดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราซื้อทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนดูหัวเรื่องของเรานะคะ我要更努力ก็คือทำไมคะ ฉันต้องขยันยิ่งขึ้นนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ我爬过一次长城ทำไมคะ ฉันเคยปีน เคยเดินกำแพงเมืองจีนนะคะหนึ่งครั้งนะคะ ป้าปาชันกวนกั้วเหลียงซื่อเทียนอันเหมือนทำไมคะ คุณพ่อเคย เยี่ยมชมนะคะพระราชวังเทียนอันเหมินสองครั้งนะคะเสี่ยวหัวชันเจียกั้วเหินตัวชื่อหลันฉิวปี่ไส้ นะคะเสี่ยวหัวทำไมคะ เคยเข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลหลายครั้งนะคะ หลายครั้งในที่นี้คือเยอะมากหลายครั้งมากนะคะ อ่ามาดูประโยคต่อมา这首诗你再背一遍ทำไมคะ กลอนบทนี้เธอท่องใหม่อีก หนึ่งรอบนะคะ那个故事他讲过三遍ทำไมคะ นิทานเรื่องนี้เขาเคย พูดสาม รอบนะคะ这部电视剧我看过两遍ทำไมคะ ฉัน อ่าละคร ละครเรื่องนี้ฉันเคยดูสองรอบนะคะ他敲了三下门นะคะ เราซื้อบอกแล้วว่าเซี่ยแปลว่าลงหรือล่าง แต่ถ้าในอยู่ในประโยคนี้เป็นลักษณะนามนะคะ จะแปลว่าทีนะคะ他敲了三下门ทำไมคะ เขาเคาะประตูสามที นะคะ เคาะประตูแล้วสามที他点了两下头นะคะ เตียนโถแปลว่าพยักหน้านะคะ คือพยักหัวนะคะ พยักหน้าพยักหัวนะคะ ภาษาไทยเราไม่บอกว่าพยักหัว เราจะบอกว่าพยักหน้านะคะ他点了两下头ทำไมคะ เขาพยักหน้าแล้วสองทีนะคะเสี่ยวเฉียงไพเลอจีเสี่ยฉิว นะคะ เสี่ยวเฉียงทำไมคะ เดาะบอลหลายทีนะคะ เสี่ยวเฉียงเดาะบอลแล้วหลายที หลังจากที่นักเรียนจดตามเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปลงในอัลบั้มส่งงานครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้เรียบร้อยอย่าลืมตีเส้นใต้นะคะ เขียนคำแปลพินอินให้เรียบร้อยนะคะ บางคนเขียนแต่พินอินมานะคะ คำแปลไม่เขียนนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ